แฟนผมห่วงซักผ้าผ้าไปปั่นแล้วรอกะว่า คงประมาณว่าตรวจสักอีกสักหน่อยเราจะมาอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ผ้าใกล้เสร็จแล้วแต่ไม่ไหวแล้วก็เลยพาแฟนมาขี่มาเหยียบมาเลย
อืม
แต่ไม่ไหวก็ ดีใจครับดีใจ
อันนี้เป็นลูกคนที่เท่าไหร่แล้วครับ
ลูกคนที่สองครับ
คนที่สองนะครับ
ลูกสาวครับ
อืมเป็นลูกสาวอันนี้ได้ลูก
ลูกสาว
ลูกสาว ตั้งชื่อไว้ยังครับ
ตั้งไว้แล้วครับ
ตั้งชื่ออะไรพี่
น้องยีนครับน้องยีน
แล้วไงฮะ
น้องยีนครับ
น้องยีนอ๋อครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ